แล้วแม่คือไผ
ยายนีสวีเดนน่ะ
แม่นบ
ไอ้ไม้โอ้แม่นี่หลีวะ
่ แม่ว่าเราผู้ใหญ่บ่
โอ้พวกงาโอ้เห็นตัวแท้แล้วบัดเนี่ยติดตามตลอดแล้วเด็ดเด็ด
คนสุแพ้แม่คนสุแพ้
ติดตามกันตลอดเลย
โอ้แม่บ่เห็นเราจะเครียดติเราคือ
เต้นแต่แม่โอ้ยมากระเต้นเงาเงาเงาพักลูกสาวแม่น้องเอ้ยกินซุปหน้ำไม้
โอ้
น้องหนูนะ
เนี่ยแม่หนูนาน่ะโอ้ยหนูนา
หนูนะโอ้ยขอบคุณจ้ะแม่
ได้มักซุปหน้ำไม้อหย่างซุปบักเกลือน่ะแม่น่ะ
FC น้องหนูนาบ่นี่
FC น้องหนู
ฮะ
FC น้องหนูนา
นะ
แมน
แฟนคลับน้องหนูนาติแม่
ขอบคุณค่ะ แฟนคลับน้องหนูนา
แอนสับน้องหนูนา
ดีใจ
รอบรอบหน้าเดี๋ยวเอาน้องมาให้เบิ่งเดี๋ยวเอาน้องมาให้เบิ่งจ้า
จ้าเอาเบิ่งให้เบิ่งเลยเด้อ
ได้ได้แม่แฟนคลับน้องหนูนา
จ้า โอ้ย
แล้วภาพเปิด
อันนี้ เท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
แม่นหนูนะสวีเดน
เงินบ่แม่
ก็จำคนผิดแล้ววะ
โอ้มันสวยแท้ตัวจริงนะเนี่ยเป็นแฟนเพจ
โอ้เหรอคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้าแม่
ขอบคุณค่ะ
เออเนี่ย
ร้านไหนก็
จำได้หนูนะสวีเดนน่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะแม่
ตัวจริงสวยมาก
เอาน้องงัวป่ะแม่เอาน้องงัวไปกินแม่
โอ้
เอาเอาเอาน้องงัว
ตัวจริงสวยมาก
อร่อยมาก เอาน้องงัวไปกินห้วย
น้องว่าแซ่บ
เอาเอาน้องงัวน้องงัว
อุดหนุนค่ะแม่อุดหนุน
น้องงัวค่ะน้องงัวเอาเลยแม่
เห็นแต่ย่างอะเดี๋ยวเบิ่ง
น้องหัวมันแซ่บ
สวยมากเลยตัวจริงอะ
เป็นแฟนเพจนะคะ ค่ะ
หัวก็ไม้ชุมแพสิค่ะ
ค่ะ มาซุมเพค่ะ
สวยมาก
ที่แล้วกินขนมเปียกนะ
สวยหลายสวยหลาย สวยหลายไม่ใช่
ที่แล้วกิน
แพ้อีหยังเกาะกินอีหยังที่ว่าอันหน้าท้องยุบนั่น
ถูกค่ะ ค่ะ
กาแฟกาแฟเอ็นนี่แม่ กาแฟเอ็นนี่
บ่แม่นกาแฟ
จ้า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 
ลงสร้าง
โกโก้โอโก้อีหยังนี่
โกโก้กับลงสร้าง
เนี่ยโกโก้เนาะ
ค่ะโกโก้ลงช้างกาแฟ
ที่ว่าอัน
เฒ่าแต่ว่าอยู่นี่คือนม
เบิ่งในนั่นคือทรงอัน
นมตอนแล้ว เราเรากินกาแฟเนาะอืม
กินโกโก้
อืม
แม่เบิ่งซุมือ
แต่ว่าบัดอยู่ในนี่คือบ่เฒ่า
นี่ไป แม่ขายอีหยังแม่ขายอีหยัง
เอา
สิไปเอาข้าวโพด
อันนี้ อันนี้รับก็ได้ได้ได้ตัวจริง
ตัวจริงบ่เฒ่า
อันนี้ เอาไหม
ตัวจริงว่าเท่าได้คุณเท่า
เอาใช้ถุงได้แม่
อ๋อ
เอ้
ตัวจริง
ย
ตัวจริงสวยกว่าอีก
แม่ตัวจริงกับเท่าที่เก่านั่นแหละค่ะเบิ่งให้กินลาบ
มื้อนั้นกินลาบเฒ่าเลย กินลาบกับแฟนแล้วเดี๋ยวเบิ่งมากินลาบประดนคุยใส่คุยใส่ไปได้แซ่บ
นี่แหละค่ะ ขายของได้จากเงินก็มาจากตัวนี้แหละค่ะ ขายของได้ก็มีกำไรก็ไปแบ่งปันให้กับเด็กน้อยนักเรียนจะไปเลี้ยงเขาเด็กน้อยนักเรียนสองคนโอ้ยสองร้อย <laughs> สองร้อยค่ะสองร้อยก็จะไปประมาณ
คือไปแจกกันแน่
จากสองร้อยถึงห้าร้อยเอาไหมแม่
จ้าขอบคุณค่ะ
เอาแม่ค่ะแม่เอาแม่แม่เพิ่นข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพด
จ้าขอบคุณค่ะ
เอาเลยค่ะแม่จ๋า
ผู้นี้หนูนาบ่น่ะจ้ะ
ลานค่ะลานสาวจ้ะแม่
อ๋อแม่บ่แม่นคนบ่แม่นคน
เท่าไหร่คะพี่จ๋าเอาข้าวโพดจ้าเอาอีกแม่เอาอีก
ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อแม่ข่อย
เอาเอา จ้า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 แม่มาเอาข้าวโพดไปกินแล้วแซ่บมันจะแซ่บ
มามาเราให้เราซื้อให้แม่มาเอาแม่
อันนี้ขายอยู่ที่เสีย
เอาข้าวโพดมาข้าวโพดเร็วๆเอาข้าวโพดไปกินมามา
มาเอามาเอาคน
อ้าว
ให้แม่เพิ่น
แจกกันเดียวมือเนี่ย
เจริญเจริญเด้อลุงเด้อ
จ้า ค่ะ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 แม่มาข้าวโพดเอาข้าวโพดจ้าจ้าแม่
เดี๋ยวไป เป็นเป็น FC เราอยู่
เอาเอาเอา
เห็นแต่ในคลิปโตแท้ทุกผู้ดีแท้แม่
โอ้โห
ผู้ดี
ผู้ดี
ขอบคุณขอบคุณค่ะ
สวยก็สวยติ
ให้แม่กินกับแม่เด้อ
ขอบคุณค่ะ จ้าแม่เอาเลยค่ะ เอาให้แม่เพิ่นหนึ่งห่อ
เดี๋ยวเด้อไล่ก่อน
อันนี้อีกซองเป็นสามค่ะ
พูดนะว่ามันแล้วใจดีหลายลำลำรวยๆเด้อ
เดี๋ยว ไล่ไล่มันก่อน
จ้าค่ะ
เอาอันนี้ก่อน
จ้า
ผู้ละถุงเขาสิไล่ไงายไม่ค่ะดูเขามีอยู่เอาเอาไปเบิ่งเห็นหน่อยนั่นก่อน
จ้าให้แม่
จ้า
มาบัดนี้
งามหลายเด้อ
แล้วกินแล้วเราติดติดใจ
แจกของทุกแกเนาะ
อืมอืมบอกว่าเราสิว่าโอ๊ยคิดฮอดไปสา
มาดูๆเด้อ
คัดจิตใจก็สิได้
อ้าวจ้าค่ะค่ะค่ะ
จ้า
เอาบัดนี้ใส่ถุงให้
แม่
จ้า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 
เลย